เบิ่งพี่น้อง ยายฮู้เฮ็ดหยัง ยายฮู้เฮ็ดหยังมื้อน่ะ
สวัสดีจ้า อีสานบ้านสาวเฉิ่มเด้อจ้าเด้อ
มื้อนี้แม่ฮู้เฮ็ดหยังน้อ
ว่าสิมาตัดแหนงหน่อไม้ไปแกง
มื้อนี้สิมาตัดแหนง
ออกแล้วล่ะ มาตัดแหนงก่อน
ตัดแหนงออกแล้วก็ทำความสะอาดบ่
จ้า
แล้วก็แต่งกิ่งเนาะพี่น้อง
จ้า
แต่งกิ่งให้เพิ่นป่งใหม่อีก
แหนงออกกันเด้อ
ตัดเอาแล้วก็แต่งใหม่แล้วเพิ่นก็ป่งใหม่อีกอยู่ซั่นล่ะพี่น้อง เบิด
จ้า
ปีเบิด <laughs> เบิดแล้งเบิดฝน
แหนงหน่อ หน่อสาวเฉิ่มเราตัดแล้ว ตัดออกแต่แหนงนี่ล่ะ
ตัดแหนงแล้วก็แต่งกิ่งไปพร้อม ทำความสะอาดกอเพิ่นพร้อมครับพี่น้อง
ทำความสะอาดออกก่อน อันเฮาบ่ตัดอันสีลุ่มๆ กะสิอันบ่ป่งอีกเด้
ที่อีกเลย โอ้ พี่น้อง ตะแหนง
มันหลายๆ แหนงน้อยๆ สิก็สิตัดออก
ตัดออกแต่งไว้พร้อมว่าซั่น ให้เพิ่นป่งใหม่ ตัดจำเลย ตัดจำดินเลย
ตัดออกหมดเลยเนาะ
ตัดออกหมดเลย ให้เพิ่นแต่ง ให้เพิ่นเกิดใหม่ ออกมาหลายกว่าเก่าบัดนี้
โอ้ แหนงเพิ่น
ตัดไปนำครับ อันใดเอาไปแกงได้ก็เอาไปแกง อันใดบ่ได้ก็ตัดออก ให้เพิ่นเกิดใหม่ เพิ่นป่งใหม่ เพราะว่าฝนลงมาแล้วบัดนี้ เพิ่นจะป่งดีไปทั้งหมดแล้วบัดนี้
โอ้ มาแล้วจ้า มาเอาแหนงหน่อไม้ไปแกงเด้อ เป็นแหนงแต่แซ่บนี่ แหนงหน่อไม้น้อย มันนั่น อันนั้นดีแท้ดิ หน่อไม้จืดดีแท้ดิ ต้มนี่มื้อเดียวจืดโลด ก็สิต้มไว้ให้หลาน
ต้มมื้อเดียวได้แกง
ต้มแกงไว้ให้หลานอยู่
ต้มมื้อเดียว
อยากนะ
ต้มมื้อเดียวได้แกงโลดบ่
ต้มมื้อเดียว เพราะว่าต้มเป็นหน่อโลด เดี๋ยวสิปอก ปอกแล้วก็สิต้มเป็นหน่อโลด บ่ทุบดอก โอ้ เพิ่นนั่น นั่นหลายอยู่เป็นเพี้ยเนาะ
ตัดจำๆ ไว้เด้อ แต่งงามๆ เนี่ย ซั่นมันบ่ออกเด้ แต่งบ่งาม
แหนงเพิ่นน่ะ
มันนี่ถืกฝนมันยังสิออกหลายแล้วแม่บัด
โอ้ ทางพี้ก็ได้
อันนี้หน่อเป็นแหนงใหญ่ก็มีครับ
หน่อใหญ่
นี่ นี่
สาวเฉิ่มเราตัด
นี่ครับพี่น้อง
แล้วตัดไปแกง เก็บบุญ
ไอ้โตบ่ได้เอามาเนาะ เอานี่ก็ได้ติบ่
ได้อยู่ เป็นเหมือนแหนงน้อย โอ้
โอเค หน่อใหญ่เลย แหนงนี่แกงได้เลยบัด <laughs> ครับพี่น้อง ป่งหลายละ
โอ้ ยาว แหนง แหนงเพิ่นก็เป็นยาวหมด เดี๋ยวมาตัดจะเคลียร์
ตัดไป แต่งกิ่งพร้อม <laughs> แต่งกิ่งให้เพิ่นพร้อมครับพี่น้อง นะครับ ทางบ้านมันก็เริ่มไถแล้วครับ มันเริ่มไถ เริ่มสิหว่านเข้าลงนาปีแล้วครับพี่น้อง
เริ่มไถ
ครับ บรรยากาศ แล้วนาปังก็เป็นใส่นาปี
ใส่นาปี
นะครับ เพิ่นไถไว้แล้วครับพี่น้อง เอาละ บ้านสาวเฉิ่มนี่พี่น้อง
โอ้
ไป ตัดไป ตัดไป
มันเป็นหน่อเอาถิ่มแล้ว มันเป็นหน่อเป็นแหนง
แต่งกิ่งไปนำครับพี่น้อง ตัดหน่อแหนงเลยเป็นตะแกรงเอาไปแกง อันไหนบ่นั่นก็ตัดแต่งให้เป็นป่งใหม่เกิดใหม่ ปึ๊บ อู้
เดี๋ยวนะ แหนงนี่กัน
อยู่เทิงก็มีเนาะ เกิดขึ้นเทิงนำเทิงก็มี
โอ้ แหนงใหญ่ดิ ดู ปานเพิ่นก็ได้
เนาะ เนี่ย ทางมันแล้วแล้วครับพี่น้อง ยังทางนี้มา
โอ้
มันป่งหลายแล้ว มันถืกฝนเนาะ
ป่งหลาย ป่งบ่เดียวดินี่ นี่เลย ถืกฝนลองสิแห้ง บ่เดียวละ จนทวดชีวิตแล้ว
ไป
โอ้ นี่ดวงนี้ก็บ่ได้เอามานำว่ามัน
เราจะตัดง่ายๆ หยังโต เก็บผักกะหญ้าบ่
จ้า
เก็บผักหยัง
กะหญ้าจ้า
เป็นได้ผักกะหญ้าลองมึงกันนะ พี่น้องเอาเบิ่งดู เป็นได้ผักกะหญ้าน่ะ
กะหญ้าเพิ่นเด้อจ้า กะหญ้าน่ะหอมๆ
เป็นอย่างงาม
หอมดีดี เป็นยอดงามๆ นี่นะ
นี่แหละครับ เป็น ป่า
ตุ้ยผักป่าเฮา
ป่าผักกะหญ้าเพิ่นซั่น นี่คือเอิ้นผักกะหญ้าบุพี่น้องเอ้ย
ผักกะหญ้า ผักกะหญ้า เพิ่นสิออกส้มๆ
โอ้
สีส้มแน่นี่
กับป่นก็ได้แม่นบ่
ป่นก็ได้ กับซุปหน่อไม้เข้ากันดีปานหยัง
โอ้ ก็ยาก
ซุปหน่อไม้
ก็มีหนามแน่หน่อยนึง
มีหนามแน่ แต่ว่ามันก็ส้มๆ อร่อยดี หอมนี่ หอมหอม
ตะปาดก็หอมแล้วบ่
หอม หอมดีดี
ครับพี่น้อง ตะปาดก็หอมแล้วท่าน
หอมห่วยๆ
เดี๋ยวไปคุยซุปหน่อไม้ให้สิบ่หอม
โอ้ แซ่บหยังพุ่นละ ซุปหน่อไม้จ้ะ
เอาปาดเอา โอ้ หลายอยู่พี่น้อง มันโป่ง มันถืกฝน เนี่ย มันถืกฝนแล้วมันโป่งแล้ว
โป่ง โป่ง
ทั้งหนามทั้งยองเอา
ทั้งหนามทั้งยอง ย่านเฮ็ดนั่น ย่านปักมือ เฮาบ่ค่อย
หนามกินได้หน่อยเนาะ
หนามกินได้
ครับพี่น้อง
งามเลยเนาะ งามจ้ะ โอ้ย โอ้ย หนามของข่อย
เอาหนามกอแล้วพี่น้อง หนามปักหนามกอ เดี๋ยวครับพี่น้อง ป่าเพิ่น เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าหูทางนี้เด้อ คุณน่ะ
ทางใดครับ
เดี๋ยวทางป่ามัน นี่นะ ต่ำๆ ฮอยเพิ่นเก็บไปก็มี
ฮอยเพิ่นเก็บ ทางเพิ่นอีก
เดี๋ยวข้างนอกก็มีอยู่
จ้ะ
ข้างนอกครับ เดี๋ยวข้างนอก เบิ่งครับพี่น้อง เก็บผักแล้วไหม หมอบซ่อง หมอบซ่องอยู่ว่าพ้อหยัง เบิ่งครับพี่น้อง ฮู้พ้อหยังอีกน้อยเนาะ เพิ่นจะหมอบซ่อง หมอบซ่องมาหาซอกเห็ดกันครับ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง พ้ออยู่บ่ ได้เห็ดดอกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหาหมู่มันครับพี่น้อง ว่ามันหมอบซ่อง หมอบซ่องเห็ดหยังที่สนุก มันมาลอยซ่องเห็ดอีกพี่น้อง <laughs> โอ้ เราพักแล้วมันมาลอยซ่อง ลอยซ่องอีก ไป ลุ้นกันครับพี่น้อง จะได้อีกบ่ เข้าป่าเข้าดงไปแล้ว ครับ ไปลุ้นกันครับพี่น้อง โอ้ เข้าไปเลิกแค่น้อมันเนาะ <laughs> พ้อบ่น้อ เข้าไปเลิกแค่น้อ มาซอกคุณแล้วมาซอกพี่ต่อครับพี่น้อง เอาบ่หยังล่ะ พอแล้วครับ พอแล้ว ฮู้พ้อเห็ดแล้วพี่น้อง เห็ดหยังไงเจ้าฮู้
เห็ดเผิ้งไตไก่
โอ้ เผิ้งไตไก่ครับพี่น้อง
ดอกงามงาม มึงดูหั่นน่ะ
โอ้ย หมู่บ่ หาซอกหมู่ มีหมู่บ่
หาซอกกันเด้อ จังว่าเบิ่งอยู่นี่
ไก่เคียเพิ่นบ่
ไก่เคียนะ
ซอกหาหมู่เพิ่นดู ดอกเดียวงามนี่เนาะ
ดอกงาม พู้นน่ะ งาม
โอ้โห ได้สิได้อีกเนาะ สี่ห้าดอกก็ได้แกงกันดิเนาะ
แม่น
นี่ใส่เนาะพี่น้อง โอ้ครับ โอ้โห ซอกอีกแล้ว ของงูเพียวโศกพ้ออีกดิ นะครับ เห็ดเผิ้งไตไก่ว่าซั่นครับ <laughs> ไปซอกไป <laughs> ครับ พ้อเห็ดหยังเนาะบัดเนาะ พี่น้อง เพิ่นพ้อเห็ดหยังพี่น้อง
เห็ดก้นครกจ้า
โอ้ เห็ดก้นครก
เห็ดก้นครกจ้า ดอกน้อยๆ งาม
ๆ เอาไปอ้อบ่พี่น้อง
ไปอ้อ
โอ้ ก้นครก
ซุมนี้ก็มีอยู่ ซุมนี้ ดอกใหญ่ๆ เห็นบ่
นี่ถือละ ถือละ ดอกนี้ดอกใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้ แกนติ๊ก
ดอกนั้นงัวเตะก่อนหมู
งัวเตะ
เอานะครับ
นี่งัวเตะเลย ดอกนี้ดอกใหญ่ไว้ โอ้ เป็นเสียซะนี่เนาะ
เอาเป็นเสีย เพิ่นปลูกไว้ ปลูกกันไว้ซะ
โอ้
มีอีกบ่เนาะ มึงก็เนาะ
บ่ว่าหามึงกันเด้อ
หาดู หาดู เข้าในป่าละ มันต้องมีอยู่นั่นละ มันมี
ไก่เคียหมดอยู่ใกล้ๆ ไก่กันละเนาะ ไก่เคียเป็น
ไปแล้วครับพี่น้อง เลาะหาอีกแล้ว หาเห็ดตื่มกันว่าซั่นว่า แม่นหยังเนาะ บัดนี้หยังเนาะ พ้อหยังเนาะ บัดคือยื้อจ้องแท้เนาะ บัดเนาะ เบิ่งครับพี่น้อง ลุ้นกันครับว่าเอาหยัง หมากหยังเนาะ บัดเนาะ โอ้
เอา
หาเห็ดพ้อบักเมาครับพี่น้องบัด <laughs> พ้อไหนเอานั่น เอ้า <laughs> เอาบักเมาครับพี่น้อง
เมาไปตำกันแล้วจ้ะ
เมาไปตำบัด อีสานบ้านเฮาคือหลายแท้ เทิงเห็ด เทิงหมากเมา เทิงหมากไม้แท้
ส้มป่าจ้ะ ส้มๆ ดิน่ะ
อึดแนวกินพี่น้อง พี่หน่วยตึงๆ แหม ผมจะฮู้หน่วยตึงๆ พุ่น โอ้ย เพียๆๆ หน่วยตึงๆ มัน ดกแท้ปีน่ะ ฝนบ่ดีไปนำกันเนี่ย
ดกไว้เนาะ
ฝนดีเด้อปีเด้อ ดกไว้ เมาดก โอ้
เมาดก
ต้นน้อยๆ แต่ว่าดกเนาะ
ต้นน้อยๆ ดู
เมาครับพี่น้อง พ้อเมาเอาเมา พ้อเห็ดเอาเห็ด เนี่ย เอาเบิด
เอาเบิดซุอย่าง <laughs> พอได้เอานั่น บ้านเฮามีแต่แนวกิน มีแต่แนวกิน มีแต่แนวกิน
อันใดกินได้เอาเบิดตัวเนี่ย
ได้กินได้เอาหมด มีแต่แนวกิน มีแต่แนวกิน เมาไปตำนะ โอ้ ดกไว้ดี
ต้นน้อยๆ แต่ว่าดก
น้อยๆ หมากเพิ่นน่ะ คือหมากส้มแซ่
<laughs>
เพิ่นหมากส้มแซ่ เพิ่นเอิ้นหมากเมานี่นั่นนะเฮา
ส้มแซ่ป่าบ่ ส้มแซ่น้อยๆ เนาะ
ส้มแซ่ป่า บักส้มแซ่เพิ่นเอิ้นหมากเมาดิ หาเพิ่นอีก ปกตินี่ลางต้นบ่เป็นหมากห่างปานนี้ซ้ำดิ
บ่ ลางต้น ลางต้นนี่ดกกว่านี้บ่
เออ
พี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าพอได้กิน
ได้เห็ดหลายแท้บัดเนี่ยแม่มื้อเนี่ยค่ะ สองเฒ่าร้อยไปเก็บเห็ด
หลายค่ะ
งามงาม
ดอกงาม
คันมื้อได้เห็ดงามแล้วบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ คันมื้อบ่มีเห็ดแล้วไปงุมกันอยู่พุ้นนะค่ะ สองเฒ่า มื้อนี้ได้เห็ดหลาย ได้เห็ดขมมา
จ้า
เห็ดอันนี้พี่น้องจะบ่เคยเห็นเด้อเนี่ยค่ะ
เห็ดทาจ้ะ
เห็ดทา เห็ดแฮด เห็ดทา บ้านเฮาจะเอิ้นเห็ดทา แต่ว่าเดี๋ยวนี้สีขาวมันจะเป็นเห็ดทาเนี่ยค่ะ
จ้ะ เห็ดอันนี้
ส่วนหลายน่ะเนาะ
เห็ดคนโคกตัน
เออ แมวไปพุ่นซะก่อนนั่น เห็ดพุ่น โอ้ เห็ดเผิ้งแต่ไก่ได้ดอกหนึ่ง
เออ เห็ดเผิ้งแต่ไก่ก็ได้ดอก
เห็ดขมนี่นะกำลังออกใหม่ อันนี้เห็ดขมไฮ่นาป่ะเนี่ย แม่ไปเอา
แม่ไปเอาอยู่ไฮ่นา
เป็นเห็ดขมไฮ่นาเริ่มออกเลยเด้อนี่นะ เพราะว่าน้ำเริ่มขังไฮ่นาเลยเด้อป่ะเนี่ย สิออกเด้อป่ะเนี่ยพี่น้อง อะไรเด้อค่ะ ป่ะเนี่ยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะ ครับ มาเบิ่งผลงานแม่ มื้อนี้สิลงคลิปสองเฒ่าค่ะ ซอยกันเฮ็ด ซอยกันหาอย่างแน่บุญเนี่ย วันนี้ได้เห็ดมาก็สิพาพี่น้องไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ